สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล ก็คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะคะ ถ้าหากท่านใดที่ทราบลัคนาของตัวเองอยู่แล้วก็ให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะ แต่ถ้าไม่ทราบลัคนาก็สามารถดูจากราศีได้เช่นกัน สำหรับในเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็เหลือดาวใหญ่อีกดวงที่จะโคจรย้ายราศีนะคะ เวลาที่ดาวใหญ่ย้ายเขาก็จะส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิต และดาวที่จะโคจรย้ายจากราศีธนูเข้าไปอยู่ในราศีมังกรนะคะ ในวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์จะย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองแล้วนะคะ และเขาก็จะอยู่ในราศีมังกรเป็นเวลา สอง ปีครึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นการย้ายกลับเข้าสู่ตำแหน่งแม่ธาตุดินนะคะ และก็ยังได้ตำแหน่งเกษตรอีกด้วย เกษตรในทางโหราศาสตร์ก็คือความเข้มแข็งก็คือความมั่นคงถาวรนะคะ เมื่อดาวที่ย้ายเข้าไปเป็นเกษตรอยู่ในภพไหนก็จะส่งผลดีในภพนั้นๆนะคะ การย้ายราศีรอบนี้ครั้งนี้นะคะ ดาวเสาร์จะไปสถิตอยู่ในภพกรรมะของชาวลัคนาราศีเมษ กรรมะก็คือการกระทำ คือหน้าที่การงาน อาชีพ สิ่งที่ต้องรับผิดชอบ ภาระที่ต้องทำนะคะ ภาระที่ต้องแบกรับ ตำแหน่งหน้าที่ รวมไปถึงกรรมเก่าที่เคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ดาวเสาร์เจ้าเรือนกรรมะโคจรไปอยู่ในภพที่สิบได้มาตรฐานเป็นเกษตร ก็จะส่งผลกับชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของงานที่เราทำเรารับผิดชอบอยู่ เรียกว่าพอดาวเป็นเกษตรก็ทำให้คนเมษมีโอกาสประสบความสำเร็จเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน มีเรื่องของความมั่นคงนะคะ การงานมีการพัฒนาเจริญรุ่งเรืองขึ้น มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทำอะไรก็มีผลงานปรากฏนะคะ พองานเราดีก็จะมีรายได้และมีผลประโยชน์ตอบแทนกลับมามากขึ้น มีเงินเข้ามามากขึ้นนะคะ เรียกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่งานสร้างเงินตั้งหลักตั้งตัว มีเงินใช้หนี้ใช้สินนะคะ และนอกจากดาวเสาร์ก็ยังมีดาวพฤหัสโคจรอยู่ในภพการงานเช่นกัน ก็ส่งผลในเรื่องของการเรียนการศึกษา การสอบแข่งขันนะคะ เรียกว่ามีผลสำเร็จดี คนสอบราชการสอบบรรจุนะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่ามีเกณฑ์สำเร็จ ธุรกิจกิจการก็ทำได้นะคะ สร้างรายได้ที่มั่นคง และก็โดดเด่นนะคะ ในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การค้าขายที่ดินนะคะ อะไรแบบนี้แต่ด้วยความที่ดาวเสาร์เขาเป็นดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์เนาะ ทายโทษทุกข์ก็ให้ทายเสาร์ ดังนั้นนะคะ ดาวเสาร์ส่งผลดีนะคะ ในเรื่องงานกับเราแน่นอน แต่อิทธิพลของดาวเสาร์ นิสัยของดาวเสาร์ก็มีเข้ามานะคะ พอดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในเรือนใดก็จะส่งผลให้ทุกข์ใจในเรื่องนั้นเช่นกัน ดังนั้นนะคะ คนเมษบางครั้งบางคราวมันก็ต้องมีบ้างนะคะ ที่เราอาจจะมีทุกข์ใจนะ มีเรื่องของความเครียดเข้ามาปะปน บางทีกว่าเราจะทำอะไรสำเร็จเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานนะคะ ต้องลำบาก ต้องเหน็ดเหนื่อยก่อน เพราะว่าดาวเสาร์เขาเป็นตัวแทนของความอดทนนะคะ เป็นเรื่องของการรอคอย การได้รับผลที่ช้านะคะ อาจจะต้องแบกรับภาระที่หนักขึ้น ทำงานหนักขึ้นนะคะ คู่ดาวห้าเจ็ด คู่ดาวพฤหัสเสาร์ คือคู่ดาวของการต่อสู้ดิ้นรนนะคะ ก็ต้องฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรคเมื่อเราอดทน เมื่อเราผ่านปัญหาไปได้นะคะ เรียกว่าจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่าดาวใหญ่ก็ให้ผลเยอะนะคะ อย่ากลัวจนเกินไป ถ้าเหนื่อยแล้วได้เงิน ได้บ้าน ได้รถ ได้สร้างหลักสร้างฐานสร้างฐานะนะคะ กับการที่เราอยู่เฉยๆแล้วชีวิตไม่มีอะไรกลับมาเลย เรื่อยๆเปื่อยๆ เราเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นคนแบบไหนชาวเมษเองเป็นคนธาตุไฟนะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว จะรวยจะจนก็อยู่ที่เรานี่แหละเป็นตัวควบคุม ก็เรียกว่านะคะ ดาวเสาร์ย้ายรอบนี้เป็นจุดจังหวะในการที่เราจะได้แสดงฝีมือ ได้สร้างเครดิตนะคะ ผลงานอะไรแบบนี้นะคะ หนักเหนื่อยนะในช่วง สอง ปีครึ่งจากนี้ไปนะ นับจากเดือนธันวานี้ไป พอช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวเสาร์จะไปโคจรอยู่ในภพลาภะนะคะ เรียกว่าความสำเร็จลาภผลรอเราอยู่นะคะ ยังไงอย่าเพิ่งยอมแพ้ เหนื่อยยังไงก็ต้องสู้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วชาวลัคนาราศีเมษจะประสบความสำเร็จตามที่เราได้ตั้งใจเอาไว้นะคะในส่วนของดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมนะของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวเสาร์โคจรย้ายเข้าภพการงานในวันที่ ห้า ธันวาคม ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของภาระหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบและในภพการงานเองมีดาวพฤหัสมารออยู่แล้ว ซึ่งพฤหัสอยู่ตรงนี้ถือว่าดีนะ ถึงจะได้มาตรฐานที่เป็นนิจ แต่ว่าดาวพฤหัสเขาเป็นดาวเจ้าเรือนศุภะ มาโคจรอยู่ในภพการงานก็ทำให้คนเมษมีเรื่องของความก้าวหน้า สำเร็จนะคะ ความเจริญดีงามนะคะ ในทุกๆการกระทำของเราเนี่ยเรียกว่าทำแล้วได้ผลดีนะคะ ทำงานแล้วอาจจะยากค่ะ แต่ว่าสำเร็จได้แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นผลงานของเรา อาจจะติดนิดนึงนะคะ ตรงที่ดาวประจำตัวของเรานะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ก็คือดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารยังโคจรอยู่ในภพวินาศนะคะ ก็ทำให้ชีวิตคนเมษเองนะคะ ช่วงนี้นะคะยังมีเรื่องของความผิดหวังอยู่ เรียกว่ายังวินาศอยู่ บางครั้งบางคราวจะเป็นช่วงเวลาที่คนเมษมีโลกส่วนตัวสูง รักสันโดษนะ อยากที่จะเก็บตัวอยู่เงียบๆก็ได้ ดาวอังคารกล้าขยันทายอังคาร พอเป็นวินาศอาจจะเป็นช่วงที่เราเบื่อหน่ายไม่ค่อยขยัน ขี้เกียจอะไรแบบนี้ก็ได้ ดังนั้นนะคะ ในช่วงธันวาคมนะคะ ถ้ามีเรื่องใหญ่ๆเข้ามาช่วงนี้ไม่ควรตัดสินใจในเรื่องสำคัญนะคะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆต้องพยายามปรึกษาคนรอบข้างนะคะ พยายามรอบคอบก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจเร็ว อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ พอหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ดาวอังคารจะโคจรออกจากภพวินาศนะคะ ก็จะเป็นช่วงชีวิตที่อยู่ในขาขึ้นเลยทีเดียว ชีวิตจะดีขึ้น เดินหน้าได้กลับมาเป็นชาวเมษคนเดิม กลับมาเป็นคนที่ขยันขันแข็งกลับมารักตัวเองอีกครั้ง และดาวมฤตยูที่ถอยหลังในลัคนาก็ยังส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้อยู่เสมอ อาจจะมีเรื่องด่วนเรื่องกระทันหันเข้ามานะคะ ที่ทำให้เราไม่ได้ตั้งใจเอาไว้ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะ เพื่อนฝูงสังคม และก็ดาวเจ้าเรือนอริ ไปโคจรอยู่ในภพมรณะนะคะ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึง สิบสอง ธันวาคมนะคะ และกุมกับดาวอาทิตย์คนเป็นเจ้านายช่วงนี้ลูกน้องอาจจะลาออก บุตรหลานอาจจะเจ็บป่วยนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องอยู่ไกลกันกับลูกกับหลาน อาจจะเป็นช่วงที่เรามีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่า บุตรบริวารสร้างปัญหาเอามาให้ต้องแก้ก็ได้ แต่พอในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวพุธย้ายออกไป ดาวอาทิตย์ย้ายออกไปนะคะ ไปอยู่ในภพสุภะ ชีวิตของเราจะมีเรื่องของความก้าวหน้าสำเร็จเข้ามา มีโอกาสจะได้เข้าของเครื่องใช้ใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นมือถือใหม่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆนะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนเมษจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นช่วงที่จะได้เดินทางเยอะหน่อยนะ เดินทางไกลอาจจะไปทำบุญ ได้ไปอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โบราณนะคะ บางคนก็อาจจะไปถือศีลเข้าวัดก็ได้ ภาพรวมในเดือนธันวาคมเรียกว่าอาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ดีไปในทุกๆเรื่องนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะจัดการได้ควบคุมได้ อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ในชีวิตนะ นอกจากนี้ก็จะมีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายที่คิดเอาไว้นะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้เริ่มลงมือทำ ดาวราหู ดาวเจ้าเรือนลาภะที่โคจรอยู่ในภพการเงินก็ทำให้คนเมษมีโชคดีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ด้วยความที่มาตรฐานดาวเขาเป็นนิด อาจจะมาแบบทีละเล็กทีละน้อยนะคะ มาไม่เยอะแต่มาบ่อยนะคะ พ้นหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ดาวอังคารโคจรได้มาตรฐานที่เป็นเกษตร เรียกว่าช่วงนั้นคนเมษชีวิตหายวินาศ พ้นเคราะห์พ้นภัย ชีวิตจะดียาวๆต่อเนื่องไปอีกหลายเดือนนะคะ เรียกว่าดีข้ามปีกันไปเลยทีเดียว แต่ในส่วนวันที่การเดินทางมีปัญหา รถมีปัญหา หรือว่าเครื่องมือ เครื่องใช้อุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่เสียหายนะคะ อาจจะไปทะเลาะกับคนในครอบครัวก็ได้ ก็จะได้แก่วันที่ แปด เก้า สิบสอง สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ ในด้านการงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ คือดาวเสาร์โคจรกลับเข้าบ้านในราศีมังกร เรียกว่าเป็นเดือนแห่งความสำเร็จแต่แลกมาด้วยกับการทำงานหนักและเหนื่อยนะคะ ดาวพฤหัสก็โคจรในภพการงานเหมือนกันนะคะ เรียกว่าดวงดาวให้คุณ เป็นจังหวะในการแสดงฝีมือนะคะ แล้วก็สร้างเครดิตผลงานของชาวเมษ จะได้รับโอกาสดีๆเกี่ยวกับหน้าที่การงาน มีคนสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของงานคนอยากหางานเปลี่ยนงานใหม่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เริ่มยื่น ซี วี ยื่นใบสมัครกันได้แล้วนะคะ ส่วนคนค้าขายก็ถือว่ามีผลกำไรดีนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ดาวอังคารโคจรในวินาศนะคะ บางทีเดือนนี้เราค่อนข้างที่จะเบื่อขี้เกียจรู้สึกไม่มีไฟในการทำงานนะคะ ต้องรอช่วงปลายปีนะ ดาวอังคารย้ายราศีชาวลัคนาเมษราศีเมษก็จะเริ่มกลับมาขยันมุ่งมั่นในการทำงานมากขึ้นนะคะ ในด้านการเงินนะคะ ดาวราหูอยู่ในภพการเงิน ส่วนดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพปัตตนิไปจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม ดังนั้นก่อนวันที่ สิบสอง นะคะ เดือนธันวาคม การเงินยังถือว่าโอเคดีนะคะ มีเงินให้ใช้จ่าย มีคนช่วยเหลือ การเงินสภาพคล่องถือว่าดี แต่พอพ้นวันที่ สิบสอง ไปแล้วนะคะ ดาวการเงินของเราจะโคจรเป็นมรณะ แปลว่านะคะ ในช่วงหลังวันที่ สิบสอง ชาวลัคนาราศีเมษจะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของค่าเดินทางค่ากินเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ใช้จ่ายในช่วงปีใหม่นะ ซื้อของขวัญของฝาก ซื้อของที่อยากได้อะไรแบบนี้นะคะ ราหูค้นทรัพย์นะคะ เรียกว่าเงินเข้ามาง่ายก็ออกไปง่าย จ่ายออกไปก็จะมีเข้ามานะคะ เรียกว่าดาวราหูยังให้โชคกับคนเมษแต่ ว่าก็มีรายจ่ายมากมายที่รออยู่ทำให้เราอาจจะไม่มีเหลือเก็บนะคะ ในด้านความรักนะคะ ช่วงที่ดาวศุกร์เขาโคจรเป็นเกษตรในภพปัตตนินะคะ แล้วก็มาเล็งกับลัคนา คนลัคนาราศีเมษเรียกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์เนื้อหอมมากกว่าปกตินะคะ มีตัวเลือกเยอะแยะไปหมด เรียกว่าเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว และยังมีราหูส่งเสริมแฝงเรือนของดาวศุกร์อยู่ในราศีพฤษภด้วย ช่วงนี้คนเมษนอกจากเสน่ห์ดี มีคนชื่นชม มีคนแอบรักแอบชอบแล้ว ถ้าตัวเราเองไปเผลอรักใคร ชอบใครนะ เรียกว่าช่วงนี้จะรักแบบลุ่มหลงมัวเมาเอามากๆเลยนะ ระวังนะคะ ราหูในเรือนการเงินเนี่ย จะทำให้เราใจง่ายในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ หลงมากก็อาจจะทุ่มเทจนหมดตัวได้ เรียกว่าระวังการเปย์จนลืมตัวของเราด้วยนะคะ ในด้านสุขภาพนะคะ คนเมษอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะ ช่วงนี้หน้ามืด แสบร้อนกลางอกนะคะ สายตาพร่ามัว และที่ต้องระวังคือของแหลมของมีคมนะคะ การบาดเจ็บบริเวณเท้า ฝ่าเท้าประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ของเรานะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำที่จะสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆมาให้รับชมรับฟังกันนะคะ ใครกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ